ขอเวลา 2 นาที เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ New Generation ใหม่ของ Niacinamide หรือวิตามิน B3 ที่มีค่าไนอาซินต่ำที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ที่ 10 ppm เขามาพร้อมกับผล test แบบอลังการ เริ่มด้วยผล test ในเรื่องของความชุ่มชื้น เขาสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพิ่มระดับ aquaporin 3 ในชั้นผิวทำให้ผิวกักเก็บและลำเลียงน้ำได้ดีทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึก และช่วยลดการส่งผ่านเม็ดสีเมลานินขึ้นมาชั้นบนของเซลล์ผิวทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น และยังช่วยเพิ่มค่า L value หรือค่าความกระจ่างใสโดยรวมของผิว นอกจากนี้ยังมีผล test ในเรื่องของการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ไปทำลายคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นผิว มีผล test ในเรื่องของการลด ROS หรืออนุมูลอิสระในเซลล์ผิว ที่เป็นตัวการที่ทำให้เกิดริ้วรอย และความเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว นอกจากนี้เขายังช่วยเพิ่มความหนาของผิวหนังชั้นนอกหรือ epidermis ทำให้ชั้นผิวหนาขึ้น เพิ่มความแข็งแรงและความสุขภาพดี และอย่างที่บอกไปค่ะว่าเขาเป็นเกรดอ่อนโยน เขาก็มีผล test ในเรื่องของความอ่อนโยนไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองค่ะ และการใช้ Niacinamide ที่ความเข้มข้น 2-8%เป็นเวลาต่อเนื่อง ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น โดยวัดจากค่า L value ที่เพิ่มขึ้น 119-188% และยังมีประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยโดยรวม เพิ่มขึ้นถึง 133-212% และยังมีผล test กับกลุ่มตัวอย่างที่มีอาการแพ้ของกรดแลคติก โดยใช้ความเข้มข้นที่ 10 และ 15% พบว่าอาการแพ้ของกรดแลคติกดีขึ้น อาการคันน้อยลง ผิวแห้งดีขึ้น ผิวอักเสบน้อยลง และยังทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่า Niacinamide เขาไม่ใช่ active ธรรมดาทั่วๆไป เขามีความพิเศษมากกว่าที่ทุกคนคิดค่ะ